ภารกิจอันยิ่งใหญ่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดบ้านให้เจ้าอู๊ดนะเพื่อนๆนะอุ้ยอู๊ดเนี่ยน่ารักมากเลยนะ มาดูกันว่าเจ้าอู๊ดเนี่ยจะให้ความร่วมมือ หรือจะเล่นจะป่วนจะกวนกันขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันเลยนะครับเพื่อนๆ ไปกันเลย แน่นอนนะครับเจ้าอู๊ดเนี่ยเราก็ต้องเตรียมหลายอย่างกันหน่อย <laughs> จะให้เจ้าอู๊ดได้ออกกำลังกายและเล่นน้ำด้วยนะครับ เปิดออกมานี่โอ้พี่อู๊ดนอนสบายเลยนะโอ้ทำอะไรอยู่อู๊ดไอ้ ขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะ <laughs> อู๊ดเกาคางหน่อยได้ไหม น่ารักจังเลยเว้ย <laughs> ไออาบน้ำดีกว่ามึง เดี๋ยวเจ้าอู๊ดเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าอู๊ดเนี่ยไปไว้ในกะละมังสีฟ้าที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ อู๊ดเอ้ยโอ้เต็มไม้เต็มมือมากเลยนะครับผมโอ้อ้วนตุ๊บป่องตุ๊บป่อง <laughs> อู๊ดเอ้ยนี่เอ้ยอู๊ดตายแล้วอู๊ดตายแล้วอู๊ดอู๊ดดีอุ้ยมันนิ่งเว้ยเฮ้ยน่ารักจังเลยอ้าวเรียบร้อยเลยอู๊ดกู <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาเติมน้ำนะครับขออนุญาตเปิดน้ำสักแป๊บหนึ่ง เราต้องฉีดน้ำกันสักหน่อยนะในการทำความสะอาดแล้วก็ให้อู๊ดเล่นน้ำเนี่ยอ่ะอู๊ด รับน้ำไป <laughs> เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเจ้าอู๊ดว่ายน้ำนี่จะเป็นยังไง นี่ทำความสะอาดกันก่อนนะฉีดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเล่นเจ้าอู๊ดอย่างเต็มที่นะครับผมว่าอู๊ดถึงเวลาที่อู๊ดจะได้อาบน้ำเอ้ยจะได้เล่นน้ำเอ้ยจะได้ว่ายน้ำแล้วนะอู๊ดนะว่ายน้ำโชว์สเต็ปกันหน่อยนะอู๊ด <laughs> อุ้ยดูพุงมันนะเพื่อนๆนะขนาดมันเป็นเพศเมียนะซึ่งกบสายพันธุ์นี้นะเพื่อนๆนะเพศเมียเนี่ยจะตัวไม่ใหญ่หรือตัวไม่อ้วนเท่ากับเพศผู้แต่ดูเจ้าอู๊ดนี่อุ้ยพุงมันนะสงสัยมันจะไข่ มีคนบอกว่ามันไข่นะครับผมเพราะอายุมันเนี่ย2 ปีขึ้นแล้วนะครับ ดูดิกำลังเริ่มว่ายแล้ว หวัดดีอู๊ดอู๊ดทำอะไรอู๊ดเล่นน้ำอยู่ครับพ่ออู๊ด <laughs> เฮ้ย นี่ดูอู้สเต็ปกบดำน้ำของเรานะนี่ไม่ธรรมดานะอู๊ดนี่ผมบอกเลย <laughs> ดูยังไงก็น่ารักเว้ยโอ้กูนี่เป็นบ้าแล้วหลงรักกบรักได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันนี่อ๋อ <laughs> ในการดำน้ำของอู๊ดก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับชอบถามเข้ามาทำไมถึงเลี้ยงกบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วรู้สึกผูกพันรู้สึกว่ากบมันก็น่ารักเหมือนกันนะก็เลยอยากจะเลี้ยงดูเล่นดูไปเรื่อยๆนะครับนี่อู๊ดเอ้ย เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ชีวิตมึงโอ้กูแดกเยอะมากเลยครับพ่อน้ำหนักกูเนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอา <laughs> เฮ้ย มันดีเลยอู๊ด อีกไม่นานก็โอ้ต้มย่างนี่อิ่มทั้งครอบครัวแล้วโอ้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 นี่ดูขามันนะโอ้ดูขาไอ้อู๊ดเพื่อนๆ ขามันเล็กมากเลยนะเพียงแต่ว่าพุงมันใหญ่นะเพื่อนๆนะโอ้ดูดิ อันไหนขามันไม่มีขาไอ้นั่นหรือเปล่าเนี่ย ขามันเล็กมากเพื่อนๆดูดิ เฮ้ยเหมือนติ่งอะไรสักอย่างเลยเนี่ย <laughs> ใหญ่แต่พุงอู๊ด <laughs> บูลลี่อู๊ดตลอดเลยกูเนี่ยเอ้ย <laughs> มันน่ารักมันน่ารักผมก็เลยชอบนะสำหรับเจ้าอู๊ดนะครับผม ก็ปล่อยมันเล่นน้ำปะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำความสะอาดกล่องเลี้ยงเจ้าอู๊ดก่อนนะครับ นี่ก็ทำความสะอาดไปแล้วเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ ก็ถึงเวลาที่เราจะย้ายเจ้าอู๊ดเข้ามาอยู่แล้วนะครับผมย้ายเจ้าอู๊ดเข้ามาก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะทีนี้ อู๊ด มาเข้าไปในกล่องนะลูกนะทำตัวดีๆนะขอให้อู๊ดอยู่ในกล่องอย่างมีความสุขนะลูกนะอู้น่ารักจังเลยนี่ขอรูปหน่อยละกัน <laughs> เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพฤติกรรมไอ้อู๊ดนี่มันน่ารักนะมันทำอะไรมันก็แบบตะมุตะมิ เอ้ยนี่ไอ้อู๊ดไปมึงอ่ะ <laughs> เออเอามึงจะไปไหนของมึง ไปอู๊ด <laughs> โอ้ ไม่ธรรมดาอะ ลงน้ำเลยนะอู๊ดนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะเพื่อนๆนะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปจนจบเด้อเพื่อนๆเด้อสำหรับวันนี้พี่เกมไปก่อนเด้อบ๊ายบายครับผม